ไปยัง พร้อมพร้อมนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมเขาดาวน์เวทีแรกเลย วันแรกเลย
ไม่เชิงแรกวะ
เปิดวันนี้เปิดวันแรก
วันนี้วันแรกอะวันแรก
<laughs> เอาวันนี้วันแรก ดีใจครับที่ได้กลับมา เพราะว่าปีที่แล้วก็เล่นที่นี่ แล้วก็เราดีใจที่ได้เจอคนที่มาดูพวกเราอยู่แล้ว <laughs> ครับเสมอครับ
มีเตรียมโชว์พิเศษอะไรไหมคะวันนี้
ก็ผมว่าทุกๆโชว์เราเดี๋ยวนี้เราจะเล่นไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ปกติแบบว่าเราจะค่อนข้าง มาดูเราจะแอบมาดูคนดู แล้วก็เลือกเพลงจากตรงนั้นครับผมเพราะฉะนั้นทุกโชว์ก็จะมีความไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ครับ
ปีนี้เป็นมาเล่นปิดวันแรกด้วยเป็นยังไงบ้าง
วันนั้นไม่ได้ปิดวันนั้นเราเล่นแบบเล่นวงแรกๆ
วันนี้เรา
อ๋อ
ใช่วันนี้เล่นปิด
เป็นวงปิดเลยนะวันแรกด้วย
พอเวลามีคำว่าปิดอยู่คือกดดันครับ <laughs> แต่ว่า
เออ
ก็ถ้าคนสนุกเราก็สนุกไม่ได้อะไร
ก็เดี๋ยวเอาให้สนุกสมกับการที่ต้องปิด
ก็ต้องปิด
ใช่ครับ
งั้นฝากเชิญแฟนมาร่วมงานเขาดาวปีนี้ที่พารากอนหน่อยค่ะ
ครับ30 31นะครับ ยังมากันได้นะครับ มีศิลปินมากมายนะครับ แล้วก็มาร่วมฉลองสิ้นปีที่ปาร์คพารากอนกันครับ
แล้วก็ ขอให้สนุกครับผมอาจจะไม่ได้เจอพวกเราแต่ก็ขอให้สนุกครับผม
จอยครับ
แต่ว่าวันนี้เราได้มาสนุกกับพวกเราแน่นอน
แต่วันนี้เจอพวกเราครับผม
ครับวันนี้เจอพวกเราแน่นอน
เนี่ยครับอีกแป๊บเดียวเนี่ย
ถามถึงคอนเสิร์ต Big Mountain ครั้งแรกหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
Big Mountain ครั้งแรก
เอ้ยไม่ใช่ คอนเสิร์ตใหญ่ที่ผ่านมา
ใหญ่ อ่า อยากจัดอีก
อยากจะดีครับ
เมื่อไหร่จะได้จัดอีกเนาะ
เออเมื่อไหร่จะได้จัดอีก
ความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างคะได้จัด
ความรู้สึกคือทุกครั้งที่ขับรถผ่านโชว์ดีซีจะแบบ คิดถึงอะแล้วก็รู้สึกว่า โอ้ เราจัดไปแล้ว
แล้วนี่เราเพิ่งปล่อย live album ไปด้วย
อ่า
ก็คือถ้าใครได้ไปฟัง live album เนี่ยครับซึ่งมันมาจากคอนเสิร์ตใหญ่ก็คือฟังกดเพลงแรกเท่านั้นแหละจะเหมือนได้ warp กลับไปโชว์ DC เลยอะไรเงี้ยครับ
ยาวๆครับ
นี่ผมก็ warp กันอยู่ทุกวันแล้วก็รู้สึกว่าอยากจัดอีกเมื่อไหร่จะได้จัดอีก
มีคนที่ไม่ได้มาแล้วฟังแล้วบอกว่า เชี่ยเอ้ยวันนั้นกูน่าจะไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมีคนบอก
มีเหมือนกันเป็นเพื่อนของเพื่อนบอกว่าแบบ จำไว้นะว่าอย่าพลาดคอนเสิร์ตใหญ่บอกตัวเองและจำไว้นะอะไรอย่างงี้ใช่จำไว้นะครับ
อ่า <laughs>
อย่าพลาดคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ
ซึ่งก็มีแฟน แฟนเพลงใหม่ไปฟังด้วยแล้วก็ได้ฐานแฟนคลับเพิ่มด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ดีใจ
ไมโลเป็นยังไงบ้างคะ
ดีเลยครับได้ฟังแล้วก็คิดถึงวันคอนเสิร์ตใหญ่ไม่ใช่แค่คนดูหรอกครับที่บอกมาว่าเอออยาก แบบว่าคิดถึงวันนั้นเลยครับพวกเราก็คิดถึงเหมือนกันครับอยากจัดอีกอยากเล่นอีก ให้ทุกคนอยู่แล้ว
ครั้งหน้าเราคิดว่าเราจะแบบใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกไหม
โอ้ใหญ่ขึ้นแน่นอนครับ อยากใหญ่ขึ้นแน่นอนอยากจัดใหญ่ขึ้นแน่นอน
เออ
แล้วก็อยากจัดแน่นอน
เอ จะไปแบบไปถึงราชมังอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
โอ้
มี plan ไหม
โอ้
อาจจะยังครับ
ราชมังอาจจะ
อาจ
อาจจะยัง
แบบใหญ่
จะยัง
อาจจะยังครับ
ใหญ่ใหญ่ไปหน่อย
เออ
<laughs> ครับแต่ว่าใหญ่ขึ้นแน่นอน
แล้วเป็นยังไงบ้างปีนี้เรามีแบบทัวร์คอนเสิร์ตแบบหลายที่มากเลยงานแน่นมากเรียกได้ว่าปีนี้ก็คือเป็นปีปังของเราเหมือนกันนะ
ก็เป็นปีเอ้ยปีเป็นปีแรกที่เราไม่ได้ปล่อยเพลงครับแต่ว่าได้ทัวร์คอนเสิร์ตในแบบที่มันไม่เคยทำมาก่อนเช่นคอนเสิร์ตใหญ่เช่นต่างประเทศ
เออ
อืม
อะไรเงี้ยครับผมก็ถือว่าเป็นปีแห่งการทดลองการทำโชว์ใหม่ๆแล้วก็การไปเล่นที่ใหม่ๆเจอผู้คนใหม่ๆครับผมเจอคน จีนเจอคนอินโดเจอคนมาเลเจอคนเกาหลีครับผมสิงคโปร์
สิงคโปร์
อะไรเงี้ยฟิลิปปินส์ครับผมก็ทุกที่ต่างกันหมดเลยครับผมแล้วก็ได้เจอคนไทยจังๆคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกก็ต่างกันเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ฟิลิปปินส์
แล้วบรรยากาศเราไปเล่นต่างประเทศเป็นยังไงบ้างแฟนๆเราร้องเพลงเราได้บ้างไหม
ร้องได้ทุกเพลงเกือบทุกเพลง
เอ อ
พูดไปเรียนภาษาไทยเพื่อที่จะมาบอกกับพวกเราว่า ขอบคุณมากนะคะที่ทำเพลงออกมา
เอ
<laughs> แล้วก็
อ
คือเขาร้องได้จนผมตกใจว่า เขาแบบจำเนื้อเพลงกันนานไหมหรืออะไรเงี้ยเขาร้องเป๊ะมากแล้วร้องดังแล้วแบบร้องเพราะด้วยดีใจมากครับ
แล้วก็พูดเรียนพูดภาษาเขาเรียนพูดภาษาไทยกันเยอะด้วยแบบ
เรียนพูดภาษาไทย
เก่งมากหล่อมากอะไรอย่างนี้
เก่งมาก เขาจะตะโกนขึ้นมา
<laughs> ใช่ครับ
มีบอกว่าบางคนเรียนภาษาไทยเพราะเพลง Tilly Birds เลยก็มีบอกว่าอยากเข้าใจเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยร้องตามได้
แล้วก็
คือด้วยอืม
ทุกประเทศคนดูต่างกันครับคนดูต่างกัน energy คนดูจะต่างกัน
เออ
บางประเทศจะเสียงดังกว่าบางประเทศบางประเทศคนดูจะคึกคักกว่าบางประเทศบางประเทศคนดูจะร้องเพลงเพราะกว่าบางประเทศอะไรอย่างนี้ครับผม
อืม
แล้วปีหน้าเราจะมี plan ปล่อยเพลงใหม่ใช่ไหมคะหรือว่ายังไงแฟนๆจะได้ฟังเพลงใหม่ไหม
อัลบั้มอะไรครับ
ปีหน้ามีอัลบั้มใหม่ครับ
เออจะปล่อยสักประมาณ กี่เพลงดีคะก่อนเลยเดือนแรก
เดี๋ยวก็จะมีตาม step แหละครับเดี๋ยวมีซิงเกิลมาก่อนครับผมก็ยังไงรอติดตามได้ครับมาอีกไม่นานแล้วครับอีกไม่นานก็จะมาแล้ว
คือปีนี้ไม่ได้ปล่อยเพลงปีหน้าคือแบบตรงกันข้ามเลยครับ <laughs> คือแบบปล่อยแบบรัวเลย
จัดเต็มแน่นอนเลย
จัดเต็มเลยครับ
โอเคถ้างั้นฝากเชิญผลงานนิดนึง
ครับ ฝากอัลบั้มของพวกเรานะครับ It's Gonna Be Tilly Birds Live Concert นะครับฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็ปีหน้าจะมีอะไรให้ฟังนะครับจะมีอัลบั้มหรือเปล่าจะมีเพลงไหนบ้างก็อย่าลืมติดตามพวกเราแล้วก็จะช่วยกับ Tilly Birds นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนก็ฝากฟังอัลบั้ม It's Gonna Be Tilly Birds Concert ได้นะครับเผื่อว่าจะว้าไปเจอกันในความคิดหรือในค
อ่า
วามฝัน
ความทรงจำ
งั้นอวยพรปีใหม่แฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับขอให้ปีหน้านะครับทุกคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับได้ ทำอะไรที่ฝันไว้ได้ทำอะไรที่คาดหวังไว้นะครับขอให้สำเร็จนะครับ พวกเราเช่นกันนะครับแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนครับสวัสดีปีใหม่ครับ
แล้วก็ปีใหม่เดินทางปลอดภัยครับทุกคนครับ
โชคดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
ครับ